สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะจะเป็นในรายวิชาคณิตศาสตร์กันกับครูโบนะคะ ซึ่งในชั่วโมงที่หนึ่งนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในเรื่องของการรวบรวมข้อมูลการจำแนกข้อมูลแล้วก็การนำเสนอข้อมูลเป็นตารางกัน สำหรับวิธีการหรือว่าการที่เราจะรวบรวมข้อมูลกันนะคะ เราก็สามารถทำอยู่ได้หลายวิธี อย่างเช่นการสังเกตนะคะ เราสามารถใช้ตาของเราเองสังเกตนะคะ แล้วก็มารวบรวมข้อมูลที่เราได้ หรือสำรวจนะคะ สำรวจสอบถามนะคะ ประชากรนะคะว่าเราต้องการ รวบรวมข้อมูลในเรื่องใด เราก็สามารถสำรวจในการสอบถามนะคะ ตอบถามได้ หรือจะเป็นการรวบรวมข้อมูลแบบการทดลองนะคะ เราก็สามารถทดลองนะคะว่าสิ่งที่เราต้องต้องการนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ซึ่งการรวบรวมข้อมูลนั้นเราก็สามารถทำได้อยู่หลายวิธี เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกันนะคะ ในการรวบรวมข้อมูลกันค่ะ <coughs> อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ เขาบอกว่าตองขายอาหารตามสั่ง อยากรู้ว่ารายการอาหารใดของทางร้านที่ได้รับความนิยมจากลูกค้ามากที่สุดนะคะ สิ่งที่ตองเขาต้องการก็คือนะคะ เขาอยากทราบว่าลูกค้าที่มาใช้บริการในร้านของเขานะคะ ต้องอ่าชอบเมนูไหนมากที่สุด ทีนี้วิธีการที่ตองเขาจะใช้ในการรวบรวมข้อมูล ก็อย่างเช่นการที่ตองนะคะ เขาทำการสอบถามกับลูกค้าโดยตรงนะคะ ว่าลูกค้าชอบอาหารเมนูไหนมากที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นการสอบถามกับตัวลูกค้าเอง หรือจะเป็นการที่ตองอะค่ะ เขาจะสังเกตนะคะ สังเกตจากอะไร สังเกตจากรายการอาหารที่ลูกค้าชอบสั่งบ่อยๆนะคะ ว่าเป็นเมนูอาหารประเภทใด หรือนะคะ ตองเขาอาจจะให้ลูกค้านะคะ เขียนรายการอาหารที่เขาชอบรับประทานนะคะ ใส่แผ่นกระดาษแล้วก็ส่งกลับมาให้ตองก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการรวบรวมข้อมูลของตองนะคะ สำหรับข้อมูลหรือว่าข้อเท็จจริงนะคะ ที่ได้จากการรวบรวมข้อมูล เราจะเรียกว่าข้อมูลนะคะ สำหรับข้อมูลที่ตองต้องรวบรวมก็คือจะเป็นรายการอาหารที่ลูกค้าชอบสั่งนั่นเอง หลังจากที่ตองนะคะ เขาได้ข้อมูลจากลูกค้ามาแล้วนะคะ ตองนะคะจึงจะมีการนำข้อมูลที่ได้อะค่ะ มาทำการจำแนกข้อมูล โดยมีการนำข้อมูลนะคะ มาจัดเป็นหมวดหมู่ แล้วก็ทำการเลือกวิธีการนำเสนอข้อมูล ซึ่งในการที่เรานำข้อมูลมานะคะ แล้วก็จะนำเสนอข้อมูลให้เราเข้าใจง่ายๆ หรือว่าให้ผู้อื่นที่มาพบเจอเข้าใจง่ายๆ ก็สามารถทำได้หลายวิธีมาก สำหรับวิธีการที่ตองเขาเลือกใช้ก็คือจะเป็นการนำเสนอเป็นนะคะตาราง ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามีรายการอาหารอะไรบ้างนะคะที่ลูกค้าชอบสั่งแล้วก็จะมีจำนวนคนนะคะจำนวนลูกค้าที่ชื่นชอบ อันที่หนึ่งนะคะข้าวผัดอ่า ข้าวผัดนะคะจากการรวบรวมข้อมูลนะคะของตองตองก็ได้ข้อมูลมาว่าข้าวผัดจะมีลูกค้าจำนวน ยี่สิบห้า คนนะคะที่ชอบเมนูอาหารข้าวผัด ต่อมาค่ะข้าวผัดกะเพรานะคะข้าวผัดกะเพรามีลูกค้าที่ชื่นชอบอยู่ สี่สิบ คน ต่อมาค่ะข้าวผัดพริกแกงนะคะมีลูกค้าที่ชอบอาหารเมนูนี้ค่ะอยู่ ยี่สิบ คน ข้าวไก่ทอดนะคะข้าวไก่ทอดมีลูกค้านะคะแปดคนที่ชื่นชอบอาหารนะคะเมนูนี้แล้วก็ราดหน้านะคะมีอยู่เจ็ดคนที่ชอบ ทีนี้ในตารางนี้ค่ะในตารางนี้ตองนะคะเขารู้อะไรบ้างหนึ่งก็คือเขารู้ว่าข้าวผัดกะเพราอะค่ะข้าวผัดกะเพราเป็นอาหารที่ลูกค้าชอบสั่งมากที่สุดเห็นไหมคะว่ามีจำนวนอยู่ สี่สิบ คนจากการสำรวจแล้วก็นำมารวบรวมข้อมูลนะคะ และนอกจากนะคะนี้เรายังทราบนะคะว่าราดหน้า จะเป็นอาหารที่ มีคนสั่งน้อยที่สุดอยู่ที่เจ็ดคนนั่นเองนะคะ ถัดมามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะเขาบอกว่าส้มโอนะคะสำรวจชนิดของสัตว์ที่เพื่อนๆเขาชอบมากที่สุดแล้วก็นำข้อมูลที่ได้นะคะมานำเสนอเป็นตาราง ทีนี้ส้มโอมีวิธีการขั้นตอนยังไงบ้างนะที่จะนำข้อมูลเหล่านั้นมานำเสนอเป็นตารางเริ่มแรกนะคะส้มโอเขาจะต้องมีการพูดคุยกับเพื่อนแล้วก็มีการตั้งคำถามกับเพื่อนก่อนนะคะว่าเพื่อนๆนะคะชอบสัตว์ชนิดไหนมากที่สุด จากนั้นนะคะก็ไปถามกับเพื่อนๆ เมื่อได้คำตอบนะคะจากนั้นส้มโอก็จะนำคำตอบที่ได้มารวบรวมเป็นคำตอบนำคำตอบที่ได้นะคะมารวบรวมแล้วก็มีการมาจัดจำแนกนะคะจำนวนผู้ตอบแล้วก็มีการมาแยกตามชนิดของสัตว์นะคะจากนั้นก็นำมาเขียนนะคะนำเสนอเป็นตารางจะได้ รูปแบบนะคะดังนี้ก็คือหนึ่ง เริ่มแรกจะได้เป็นชนิดของสัตว์นะคะว่ามีอะไรบ้างก็จะมีช้างเสือสิงโตยีราฟ จำนวนคนนะคะ เพื่อนของส้มโอที่ชอบช้างนะคะก็จะมีอยู่จำนวนแปดคนเสือมีอยู่สิบสองคนสิงโตมีอยู่สิบคนแล้วก็ ยีราฟนะคะมีเก้าคน นะคะแบบนี้เป็นต้นนะคะในการที่เราจะนำข้อมูลที่เราได้นะคะมานำเสนอเป็นตาราง ต่อมาในเรื่องของการอ่านตารางสองทางนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกันในเรื่องของการอ่านตารางสองทาง อย่างเช่น เขามีการสำรวจนะคะรสไอศครีมที่นะคะคนในโรงเรียนชอบว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งนะคะจากการสำรวจเขาก็ได้ข้อมูลมาแล้วก็มาแสดงนะคะเป็นตาราง อ่ะเริ่มแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมารู้จักกันก่อนว่าตารางที่มีหน้าตาแบบนี้ค่ะ เราจะเรียกว่าเป็นตารางสองทาง ก็คืออ่านได้สองทางนั่นเอง ในตารางนี้นะคะเขามีข้อมูลอะไรบ้างนะคะ ถ้าเป็นข้อมูลเกี่ยวกับคนนะคะ ก็จะมีผู้ใหญ่แล้วก็มีเด็กนะคะ แล้วก็มีข้อมูลเกี่ยวกับรสไอศครีมนะคะ มีอะไรบ้างก็จะมีรสสตรอเบอรี่ วานิลา ช็อกโกแลตนะคะ ทีนี้ในตารางนี้มีจำนวนอยู่ทั้งหมด สิบสอง จำนวนนะคะ จำนวน สิบสอง จำนวน ทีนี้นะคะ ตารางนี้เราสามารถนะคะอ่านได้ทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้งได้ ต่อมานะคะ ถ้าหากว่าเราจะดูตามแนวนอน อ่า มาเริ่มจากแถวที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งนะคะ ที่เป็นผู้ใหญ่ เริ่มแรกนะคะ มีผู้ใหญ่ห้าคนที่ชอบรสสตรอเบอรี่นะคะ มีผู้ใหญ่เก้าคนที่ชอบรสวานิลา มีผู้ใหญ่นะคะหกคนที่ชอบรสช็อกโกแลตนะคะ ซึ่งรวมแล้วนะคะ ผู้ใหญ่ทั้งหมดที่สำรวจมีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ คน อันนี้คือแนวนอน ต่อมาแถวที่สองนะคะ เป็นแถวของเด็ก <coughs> เด็กนะคะ สิบ คนนะคะ ชอบสตรอเบอรี่นะคะ เด็กห้าคนชอบวานิลา แล้วก็เด็กอีก สิบห้า คนชอบช็อกโกแลต รวมเด็กทั้งหมดที่มีการสำรวจมีอยู่ทั้งหมด สามสิบ คนนะคะ ต่อมานะคะ แถวที่สามนะคะ จะเป็นแถวของช่องรวม อ่า แถวของช่อง ช่องรวมบอกอะไรนะคะ ก็จะบอกเราว่า อ่า มี สิบห้า คนนะคะ ที่ชอบสตรอเบอรี่ สิบสี่ คนที่ชอบวานิลา แล้วก็มี ยี่สิบเอ็ด คนที่ชอบช็อกโกแลตนะคะ รวมทั้งสิ้นที่สำรวจทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กรวมทั้งหมดอยู่ที่ ห้าสิบ คน อันนี้คือประชากรทั้งหมดนะคะ ที่สำรวจ ต่อมาถ้าเป็นแนวตั้ง ถ้าดูตามแนวตั้งนะคะ เริ่มจากแถวที่หนึ่ง อ่ะ เริ่มจากแถวที่หนึ่งนะคะ มีผู้ใหญ่ห้าคนที่ชอบสตรอเบอรี่ มีเด็กสิบคนที่ชอบสตรอเบอรี่ รวมนะคะทั้งเด็กและผู้ใหญ่ที่ชอบสตรอเบอรี่มีอยู่ทั้งหมดสิบห้าคน ต่อมาค่ะแถวที่สอง มีผู้ใหญ่อยู่เก้าคนที่ชอบวานิลา และมีเด็กอีกห้าคนที่ชอบวานิลารวมทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ที่ชอบวานิลามีทั้งหมดสิบสี่คน นะคะ ต่อมา มีผู้ใหญ่อยู่หกคนที่ชอบช็อกโกแลต และมีเด็กนะคะอยู่สิบห้าคนที่ชอบช็อกโกแลต รวมทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กที่ชอบช็อกโกแลตนะคะ มีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดคนนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นการอ่านแบบแนวตั้งนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ สำหรับงานนะคะในชั่วโมงนี้คุณครูจะมีใบงานที่หนึ่งให้นะคะ ในเรื่องของการอ่านตารางสองทาง จะเป็นในเรื่องของนะคะ ลักษณะของนักเรียนนะคะ ก็จะมีนักเรียนชาย แล้วก็นักเรียนหญิงนะคะ มีลักษณะก็คือมีอ้วนนะคะ สมส่วนผอมนะคะ แล้วก็เด็กๆนะคะ อ่านตารางสองครั้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาตอบคำถามจากตารางนะคะว่า คำถามแต่ละคำถามเขาให้หาอะไร อย่างเช่นข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่ามีนักเรียนที่สำรวจกี่คนนะคะ เป็นนักเรียนชายกี่คน แล้วก็เป็นนักเรียนหญิงกี่คน ตอบคำถามให้ครบนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะ ยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งให้ดูก่อนนะคะ เรามาดูกันคำถามที่หนึ่งเขาบอกว่ามีนักเรียนที่สำรวจกี่คน มีนักเรียนที่สำรวจกี่คน หมายความว่าเขาถามหานักเรียนทั้งหมดนะคะที่สำรวจ มีกี่คนคะ เราก็มาดูที่ช่องของรวม ทั้งหมดมี หนึ่งร้อยคนนะคะ อ่ะ มีหนึ่งร้อยคน เป็นนักเรียนชายกี่คน นักเรียนชาย เท่าไหร่คะ ห้าสิบคน เราก็เขียนไปว่านักเรียน ชาย ห้าสิบ คน ถัดมา นักเรียนหญิงกี่คน นักเรียนหญิงก็ ห้าสิบ คนนะคะ เด็กๆก็เขียนลงไปว่านักเรียนหญิง ห้าสิบ คน เสร็จเรียบร้อยข้อที่หนึ่ง หรือข้อที่สองนะคะ เขาถามว่านักเรียนชายมีลักษณะใดมากที่สุดมีกี่คน เราก็มาดูกันนะคะว่านักเรียนชายมีลักษณะอะไรนะคะมากที่สุด มีมากที่สุดก็จะเป็นอะไรคะ อ่า สมส่วนมากที่สุด มีกี่คนก็บอกว่า สามสิบแปด คน สม อ่า ใหม่นะคะ เขียนคำว่าลักษณะด้วยนะคะ มีลักษณะ สมส่วน มากที่สุด จำนวนกี่คนนะคะ จำนวน สามสิบแปด คน แค่นี้ค่ะ จบแล้วค่ะ ข้อที่สอง ประมาณนี้นะคะ ส่วนข้อที่สาม แล้วก็ข้อที่สี่ ข้อที่ห้า ให้เด็กๆนะคะ ลองไปอ่านตาราง แล้วก็ตอบคำถามให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ สำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้ากันนะคะ สวัสดีค่ะ